ผีเล่าเรื่องผี กลางดึกในห้องหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อนนท์เปิดไฟสลัวๆแล้วกดอัดเสียง เขาคิดจะลองเล่าเรื่องผีลงช่องของตัวเอง แต่แปลกที่คืนนั้น เสียงไมค์เหมือนรับเสียงอื่นเข้ามาด้วย นนท์เริ่มเล่า มีเรื่องเล่าว่า เคยมีคนตายในห้องนี้ ทันใดนั้น เสียงอีกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นแทรกในไฟอัดเสียง ฟังคล้ายๆกับผู้หญิงกระซิบเล่าต่อแทนเขา เล่าละเอียดกว่า และน่าขนลุกยิ่งกว่า เสียงนั้นเล่าว่า เธอเคยถูกฆ่าในห้องเดียวกันนี้ ทุกคำพูดชัดเจน ราวกับเธอนั่งอยู่ตรงหน้า นนท์เริ่มกลัว เขาหันไปดูรอบห้อง แต่ไม่มีใคร เมื่อเขาหยุดเล่า ไฟกระพริบทีๆจนห้องมืดสนิท แล้วเสียงหญิงสาวก็พูดขึ้นว่า ขอโทษนะ ที่แย่งเล่า แต่ฉันอยากให้เธอฟังเรื่องของฉันจริง ๆ เงาร่างผู้หญิงค่อยๆ ปรากฏขึ้นตรงมุมห้อง ดวงตาว้าวอน แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด นนท์ทำได้แค่ตัวแข็งทื่อ ฟังเธอเล่าชะตากรรมครั้งสุดท้าย ก่อนเสียงสุดท้ายจะกระซิบว่า ทีนี้ถึงตาเธอแล้ว ที่ต้องเล่าแทนฉัน ตั้งแต่นั้นมา ช่องของนนท์ก็มีเสียงเล่าเรื่องผีที่ไม่เคยใช่เสียงของเขาอีกเลย ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ